สวัสดีค่ะ วันนี้พามาขุดปูนะคะ กับหม่อม โอ๊ย ลมแรงจังเลย จะได้สักกี่ตัว
ได้สามสี่ตัวเอง จะมา
ไอ้ปอน ขึ้นทำไม
เอ็งเห็นพี่อ้อยบ้างไหม
ฮะ
เห็นพี่อ้อยบ้างไหม
ก็มาอยู่สวนอ้อยไง มาค่ะ มาขุดปูด้วยกันนะคะ โอ๊ย
องค์หญิงเขาขุดปู
ได้สักตัวยังอ่ะ
นี่เพิ่งได้ ดินมันเหนียว
ดินมันแข็งเนาะ
เออ เงะ
ทำไมอิซิไม่มาด้วย
โอ้ มัน
เดี๋ยวพามาเบิ่งปูนะคะ สิได้บอ โชว์ด้วยค่ะ ไหนได้ไหม อุ้ย ตัวเมีย ปูนานี้มีแต่ตัวเมียนะคะ
<laughs>
ต้องใช้จอบขุดเลย
ใช่ อลังการงานสร้าง โอ้ รูใหญ่ ดูอีปูออกมาสิ
ออกมายัง
ยัง
ขุดรูหายเหมือนหนูเลย หนูไม่อยากขุดปูเพราะอย่างนี้แหละ <laughs> ขุดไปขุดมารูหาย
ใช่ ขุดยังไง เนี่ยอย่ามาลุ้นนะเลยว่ะ
ต้องลุ้นสิคะ
ต้องใช้เวลาอีกนานนะ ยังมาดูสิ รูเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย
รูเบ้อเร่อออกมาตัวนิดหนึ่งเนาะ
โอ้ รูใหญ่
รูปูหรือรูหนู
หนูอะไร
หนูซิง อุ้ย แถวนี้ดินเหนียวเนาะ คิดว่าดินทรายเลย
นี่อย่าไปไหนนะ เนียงยืนให้กำลังใจอยู่นี่แหละ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว ยังมาดูเด้อ
ไหนคะ โชว์สิคะ
ดูสิ เมื่อกี้อะ รูมันคือเด็ก แต่ทำไมมัน
บอกแล้ว บอกแล้วว่ามันตัวเล็ก
สงสารนะ
คุณแม่น้อยจะโชว์ลีลานะคะ ขุดปู
มาฝาก
ไหนรูน่ะ
<laughs>
ข้ามเลย ออกมาดูดีหน่อย อันก็มาเดินช่วยจอบอีนน
อืม
เดี๋ยวพักมาให้เรา ถ้าเราไม่อยาก จอบมา
หม่อมได้แล้ว ลมก็แรงแรง ได้ยังคะเยน้อย
ตัดตรวจ
ปิด <laughs>
เองเนี่ยมันไม่ออกลูกหลานนางอ่านออกหรือเปล่า
เอาแกไม่รู้หนังสือนี่
แต่พี่นวลเขาไหวด้วยมา พูดมันขยันออกมาเอง ก็เอา
อย่าบอกท้องอีกนะ เย้มันจะไปแอบท้องตอนไหน
ก็มันนอกลูกไอ้คนโรงเรียน
ลูกมันเหรอนะ ทำหมันได้แล้ว3-4 คนแล้ว
ก็ได้กิโมเตือเตือนะ
อ๋อ
เตือโอ้ยจะไปจัด เป็นดินเหนียวนี่
ดินเหนียวจะขุดยากนะคะท่านผู้ชม
ยา อ๋อ ลุยอาเธอหนู ระบาดความนังไอ
<laughs>
ก็เลยจะเป็นดาราตื่นเต้นในรูปูหายเอง สะเดากำลังออกเยอะดิ
ไหนสะเดา
ดอกโลกนู่นน่ะ มันขุดยากแต่มันขุดอย่างนี้ ดินมันเป็นก้อน โอ๊ยไม่ขาย
ลมแรง
มันจะฝนตก โอ้ยดูเขาจะสมฐานะไม่ดอก
ไม่สมหรอกเหมือนน้าตุ้มเมื่อกี้ไง
สมฐานะ
รูเบอเริ่มเทิมตัวนิดเดียว
ยากจน ไม่มีอะไรจะกิน
ปูขาดแคลน
นายเขาว่าให้เยียวยาเกงได้ไหมเนี่ย
เยียวยาอะไร
อบทวนเยียวยา
หนูไม่ได้เยียวยาเขาต้องให้พวกนักดนตรี
เป็นตบมวยเต้อยู่มั้ยอยู่
ถือศีล
ไอ้ตีโอ้ยตโนไอ้ค่ะ เป็นอะไร
เกงเอ้ยไหนรูปูน่ะ
โอ้ย ก็บอกแล้วขุดรูนี้หาย โชว์ก่อนสิคะ โอ้ยสมฐานะรูมากเลยเนาะ
รูใหญ่อยู่
ดูนะคะตอนนี้จะได้กี่ตัววันนี้
ได้สี่ตัวแค่นั้นแหละ จะนี่มุกอะไร ออกกำลังจะนี่
โอ้ย ดูดินว่ะ
เอ็งไม่ไปถ่ายหมด
ถ่ายมาแล้วถ่ายทุกคนแล้วค่ะ
โอ้
นั่นแหละ
คุณละรู้หาย
อ๋อขุดยังไงให้รูหายเนี่ยเสด็จพี่ทั้งหลายเนี่ย
เหมือนกันเหรอ
อืม
สนุกเกิดแต่ไม่พูด
สงสารยายเนงเป็นคนที่น่าสงสารนะ
ไม่มันโดน
นะคะดูนะคะ
ไอ้มันน่าเชื่อเลย
อุ้ย ดูนะคะ การขุดปู
โอ้ โอ้ยเรียนทำได้ เองก็ดู
กระตูร
เออว่ะเจ้าฟุ้งกระเล่มฟุ้งจีนโอ้หอบแหกแหกอ่อยเนยอ่อยใหญ่
ก็ต้องใหญ่แหละเนาะ
ต้องนึกใหญ่มันเกิด มานะคะกินซุกี้นะคะ
อยากไปเจือดนะ
หยุดจากตอนโน้นเนาะ
เออโตรนเจือดนะ
หนาว นี่เองมาซีซุกี้นี่
บอเราเมาเต้นหน้าบ้านน่ะแล้ว
หน้ากระดาน
ไม่เจอรูอีกเหรอ
อีแต่บ้านอะไร
รวนกระดานไปบัดเนื้อรวนกระดานนะมันเจอแต่ ดินเหนียวด้วยแหละ มันหายาก
ขุดแล้วก็หายรู
เออขุดแล้วหารูไม่เจอหรอก เพราะมันมีอาถรรพ์ ทุ่งนานี้มันจะไม่ให้กินปูง่ายๆ
นาราวะ
ทุ่งนาคนสวย
คุณสวย น้าสี เห็นหน่อยหน่อย หาย
<laughs> ลงทุนขุดตั้งนานไม่มีปูหรอเป็นรูร้าง
หายสองรอบสามรอบเลย
รูร้างหรือเปล่า
ไม่ล้างหรอก จะรู้นะ
ป๊าดดินเหนียวมันยังขุดได้ลึกขนาดนี้เลยเนาะ
ขามันเป็นขามือขวาอีกมันซีติกระดาม แม่อันเจงโมยายมุนตะบัด อ้อยปวดอันมุนเลย
อือหือ
แย่อันจองเจงตัวหนา
ออยปัวว่าอะไร ให้ได้เยอะๆเงี้ยเหรอ
เออแม่เอาใครโกนลำบาก
อือหือ
เอาปวดมุน เออเออ ได้ทำ
ได้ไหมน่ะ
มุมใหญ่เองก็มาปลูกอ้อยได้ไม่ปลูกทำอ้อยวะ
นู้นปลูกอ้อยบนข้างบนมั้ง
ข้างบนโอ้โหข้างล่าง เรียนลุกไม่ไหวแล้ว
โอ้ยก็แกเล่นนอนอย่างนั้นเนาะ ฉันกินกาแฟดำทุกวันค่ะตอนนี้
เออ
พอระบบเผาผลาญฉันมันพังอ่ะฉันต้องปรับไป
ยี่ก็โดยพังห้อง
ก็พังสิกินยาลดความอ้วนเนาะ
การลดเพาะลด เพาะกาแฟ โกโก้
โอ้รูนี้ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ยยังไม่ได้เลย
ให้มันรู้ไอ้อายมาดิ อู้เนี่ยยอมจริง
โอ้มันเจอยังน่ะ
เจอแล้วมันโน โนเลยเหรอ เคยกันเนาะ
อุ้ยก็มันยังไม่อยากตายมันบอกกูยังไม่อยากตายไง
ออกมาลูก หนุ
ไม่ใช่สับแล้วหรอ
คือสิเนี่ย
โชว์ได้ค่ะได้ไหมได้ไหมกี่ตัวตัวผู้ตัวเมีย
อันลูกงับมา เนี่ยต้องบ้านมันตุพูดผม โอ้ห้องมันมานจัน
ก็มันยังไม่อยากตาย
ย้อนแห้งเลยมันใจหมู อันคากระดามมีชั่วโมงเลยเนาะ นู่
โน ตายแล้ว
นกบัด วันนี้ลาเลยอะไรนี่แทงโม่ ตามมาสิจ้าของเอง คุยเป๊ะเลยในสนาม
อุ้ย5 นาทีแล้วเด้หม่อมไม่ได้เลย
โอ้ ให้มันลูกมึงเหรอ
5 นาทีแล้วค่ะรูนี้อ่ะนานมากเลย
มึงมานั่งเฝ้าแล้วมันไม่ออกมา
มันไม่กล้าออกมาหรอกปูอ่ะมันยังไม่อยากตายยังไม่ถึงคาด
งบมากเลย
ฉันถือศีล
ไปจนคันน่ะ เออทำใจไอ มาออกมาลูก ว่ามันเขา แต่เชื่อเงือบได้หรอ
เฮ้ยมันก็ตายเลยเนาะ
เละ
เละแล้วค่ะหนึ่งศพ
ยังไง
ไหนปู อุ้ย สู้ขุดตั้งนานน่ะ
โอ้ ความอดทนน้อยไหม
สู้ขุดตั้งนานดูสิ ได้ปูเละค่ะเพื่อนๆ ปูเละแล้วค่ะปู
ตัวเมียชันสูตรดูดิมึง
อุ้ย ขุดยังไงจนปูเละดูนะคะ ฝีมือนี้ใครจะสู้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ